ณ ป่าลึกในค่ำคืนไร้ดาว หลวงตาชรานั่งสงบนิ่งใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ ดวงตาท่านมองเลยกองไฟ ราวกับมองทะลุห้วงอดีต
ถ้าเจ้าคิดจะเอาทองในเจดีย์นั้น ข้าขอเตือน มันไม่ใช่แค่ทองธรรมดา
ในเงาของกองไฟ ชายหนุ่มชื่อกล้า นั่งยิ้มมุมปาก ไม่เชื่อตำนานใดๆ เขาเชื่อแค่ทองเท่านั้น
ข้าจะเอาทอง ไม่ใช่ฟังเรื่องผี
รุ่งเช้า กล้าเดินลึกเข้าป่า ตามแผนที่โบราณ เขามาถึงเจดีย์ร้าง ที่ปกคลุมด้วยตะไคร่ ไม่มีแม้แต่นกสักตัว กล้าค่อยๆใช้เสียมงัดผนังด้านล่าง เสียงแกรกดังลั่น กลไกบางอย่างถูกปลุก
ทองอยู่ข้างในแน่
แล้วเงาเย็นเฉียบก็ปรากฏ ชายชราร่างโปร่งแสง ดวงตาเรืองแสงฟุ้งควันลอยรอบกาย ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ตื่นแล้ว
เจ้ามาลองของ หรือจะมาส่งเงาเจ้าให้ข้าเก็บไว้ ถ้าถ้าท่านเป็นใคร
กล้ายืนตัวแข็ง ทันใดนั้น เงาของเขาค่อยๆเคลื่อนจากเท้าไปราวกับมีชีวิต
ไม่จริง เงาของข้า
ปู่โสมกางมือช้าๆ เงานั้นไหลเข้าไปในฝ่ามือท่านอย่างเต็มใจ เหมือนกลับคืนบ้านเก่า
เงาคือสิ่งแรกที่มนุษย์ยอมแลกโดยไม่รู้ตัว
เมื่อเงาถูกพราก กล้าคล้ายสูญเสียสิ่งยึดโยงกับโลก เสียงของเขาเริ่มเบา เท้าลอยแทบไม่ติดดิน
ช่วยด้วยข้าไม่อยากหายไป
ท่ามกลางเงาไม้ หลวงตาเดินออกมาจากความมืด ไม่ได้ถือศีล แต่ถือกรรมที่เตือนอีกครั้ง
เจ้าเลือกมาเอง เจ้าจะเป็นคนเลือกกลับก็ได้
ปู่โสมลอยขึ้นเล็กน้อย เบื้องหน้าเป็นบัลลังก์หิน กล้าคุกเข่าลง ใจสั่นระหว่างความโลภและชีวิต
คืนทอง หรือข้าจะเก็บเจ้าไว้แทนทอง ข้า
สุดท้าย กล้าคำรามอย่างเจ็บปวด และขว้างถุงทองลงหน้าบัลลังก์ของปู่โสม เสียงทองกระทบพื้นดังเกินกว่าความหนักของมัน
ข้าไม่เอาแล้ว ข้าแค่อยากกลับบ้าน
ปู่โสมไม่พูดอะไร แต่เพียงยกมือขึ้น เงาของกล้าค่อยๆลอยกลับมาแนบใต้เท้า
เจ้าเลือกได้ถูกต้อง แต่บาดแผลจะอยู่ตลอดไป
กล้าเดินออกจากป่า ช้ากว่าตอนเข้า แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า การยอมรับ ขุมทรัพย์ยังคงอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าแตะอีกเลย มีเพียงเสียงลมและคำสาปเก่าแก่ที่ไม่เคยหลับ
ข้าจะเฝ้ามัน จนกว่าความโลภจะตายจากโลกนี้ไป
ปีต่อมา ชายแปลกหน้าอีกคน เดินถือแผนที่เก่าเข้ามาในหมู่บ้าน เงาของเขายาวกว่าคนทั่วไป